กราบนมัสการครับ
เป็นทอด
พระอาจารย์ ชื่อ แล้วก็จำวัดที่ไหนครับอาจารย์
ชื่อพระสมหวังสุธรรมโม
พระอะไรนะฮะ
พระสมหวัง
พระสมหวัง
สุธรรมโม
อาบอุธรรมโม
จำวัดที่วัดบูรพา
วัดบูรพาอำเภอ
ตำบลในทุ่งอำเภอตะการ
จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานี
อ๋ออุบลราชธานีนะครับพ่อมาพบพระเดชพระคุณพระครูนิยุตรัตนวัฒน์เนี่ยเป็นอะไรฮะ
ใช่ เป็นมะเร็งที่ตับ
มะเร็งตับ มะเร็งตับระยะไหนฮะ
ระยะสามจะเข้าสี่แล้ว
อ๋อระยะที่สามจะเข้าระยะที่สี่
ใช่ ใช่
แล้วครับหลวงพ่อรักรักษามายังไงบ้างครับ
ก็ทานยาโรงพยาบาลมั่งซื้อ จากไอ้ในติ๊กใน
อ๋อครับมันมันมีอาการ
มั่ง
ปวดยังไง
ก็ปวดที่ตับแล้วปวดมันร้อนท้องร้อนรอบ
ร้อนท้อง
ร้อนรอบเอวเลยนะ
อ๋อ
รอบท้องร้อนรอบ ร้อนรอบเอว แล้วก็
อืม
เวลาถ่ายอุจจาระมันก็ถ่ายบ่อย
อ๋อ
ถ้าไปกินถ้าไปสันท้องผิดได้ดิ่งเดียวเลย เส้นผักรองพอนี่สันไม่ได้ท้องรอง
อืม ฉันไม่ได้เลยทันที
ท้องรองท้องรองทุสรินนะ
โอ้ครับหลวงพ่อทนทุกข์ทรมานมานี่กี่กี่วันกี่เดือนนะ
ไม่ได้ หนึ่งปี
หนึ่งปี แล้ว เอ่อ ทราบข่าวยังไงว่าที่หลวงพ่อเขามีรักษามีรูสมุนไพร
พอดีน้องสาวส่ง ส่งคลิปหลวงพ่อ
ไอ้
คลิป
ต้องรอยาสักครู่หนึ่งนะโยมนะ
ส่งคลิปให้ดูคลิปตอน หลวงพ่อจังหวัดขอนแก่นมา
ต้องรอยาสักครู่หนึ่งพอดี
อ๋อ พ่อมาที่มาจากขอนแก่น
ออกทีวีตอนนั้น
อ่ะ ออกทีวีด้วยใช่ไหม
ยา
ก็เลยเอาคลิปนั้นให้หลวงพ่อดู
มาจากขาด
หลวงพ่อเดินทางมาจากอุบลมาถึงนี่บ้านตั้งแต่กี่โมงฮะ
แล้วที่นี่ให้ยาเนี่ยให้เยอะมากเลยนะเพราะว่าจะต้องให้หาย
ร้าน ร้านร้านสาวร้านเคยพามา
อ๋อครับ
มาออกมาจากนู้นเที่ยงครึ่ง
ยา คนคนหนึ่งนี่ก็เป็นโรคหลาย
เที่ยงคืน
ไม่เส้นทางมาขึ้นเขา
อย่าง แต่เช่นมีเบาหวานก็ต้องให้เบาหวาน
มาถึงนี่ เที่ยงคืน
มาถึงนี่เที่ยงคืนเลย
ไขมันความดันการรักษาให้หมดนะโยมที่เป็นมา
อ๋อ ครับก็ วันนี้ได้มา
นะก็จึงต้องให้ยาเยอะ
คุยกับหลวงพ่อแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นไหม
อ่าโน่นหลวงพ่อก็มา
สบายใจ
ครับแต่หลวงพ่อต้องฉันยาเก่งๆเนาะ
จากโน่นนะโยมจาก อ่า
อ่ะฮะหลวงพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
จากเซิงเซา อ่ามาจากไหนตอนไหนก็มากัน
มี
เบอร์อะไรฮะ
นะ อ่าอ่าไม่เป็นไรโยมเดี๋ยว
ศูนย์แปดศูนย์แปดสอง
งานเดี๋ยวมาโยมนะเออ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ด ศูนย์แปดสองหกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ไป
นะครับก็จำที่จังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมาเมื่อคืนแล้ว แล้วก็พอมาพบมาเห็นว่า ที่การรักษาเนี่ยเรื่องของสมุนไพรใบยาเนี่ยมันเหมือนกับกลับย้อนไปต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติอะนะหลวงพ่อนะ
ได้แล้ว
ครับครับก็การมาครั้งนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้บอกกล่าวไปยังพี่น้องชาวพุทธก็ น่าจะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรใบยาด้วยเนาะ
ใช่เจริญพร
นะครับอ่าแล้วก็ได้รับยาเป็นเป็นประเภทไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามหน้าห้องยาเนาะก็ขอให้หลวงพ่อนะฮะกลับฟื้นเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวพุทธต่อไป
สาธุเจริญพร
นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาและคุ้มครองนะ แล้วก็นี่คือ
สาธุ
สมุนไพรใบยาทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมะเร็งตับเนี่ยเป็นปีสะสมมาเป็นปีแล้ว มันเจ็บปวดมันทรมานเหมือนกันนะหลวงพ่อนะ
ทรมาน
แล้วก็ขอให้หายนะฮะก็รับศีลรับพรเออรับเขาเรียกว่าขอพรจากหลวงปู่ชีวกข้างนอก
ใช่
นะครับขอให้หลวงพ่อหายไวนะ
เจริญพรสาธุ
สาธุ พอรับยาแล้วก็เอาวางวางตรงนั้นนะ